One Day Trip มหัศจรรย์วันเดียวเที่ยวเพลินเดินย่านโบ๊เบ๊มหานาค เริ่มต้นวันในย่านเก่าที่ตลาดมหานาค ที่เป็นแหล่งรวมผลไม้ค้าส่ง และมีตลาดเช้าแบบไทยแท้ที่เต็มไปด้วยสีสันและกลิ่นอายดั้งเดิม ถ้าใครอยากมาหาซื้อผลไม้ถูกๆ ก็มาซื้อกันได้นะคะ เพราะที่นี่จะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เดินต่อแค่ไม่กี่นาทีก็ถึงโบ๊เบ๊แหล่งช็อปเสื้อผ้าราคาส่งที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ จะซื้อใส่เองหรือเหมาไปขายก็ได้นะคะ หรือถ้าอยากได้บรรยากาศใหม่ๆ สะดวกสบายโบ๊เบ๊สเตชันก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ตอบโจทย์ด้วยร้านค้ามากมาย และร้านค้าที่นี่เปิดบริการตั้งแต่ตีหนึ่งถึงบ่ายสามโมง ยกเว้นคืนวันอาทิตย์และวันจันทร์ค่ะ เดินออกจากโบ๊เบ๊เพียงไม่นานเราจะได้สัมผัสอีกมุมหนึ่งของกรุงเทพที่เงียบสงบและงดงาม ที่นี่ก็คือวัดบรมนิวาสราชวรวิหารค่ะ เป็นวัดโบราณตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ สี่ ภายในมีความเงียบสงบร่มรื่นและสง่างามด้วยสถาปัตยกรรมไทยผสมยุโรป มีพระอุโบสถขนาดใหญ่ และอาคารทรงโบราณที่ยังคงความงดงามไว้ครบถ้วน ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือภาพจิตรกรรมฝาผนังของฝีมือขรัวอินโข่ง จิตรกรเอกในสมัยรัชกาลที่ สาม ถึงรัชกาลที่ สี่ ที่สร้างงานศิลป์แนวฝรั่งปนไทยได้อย่างมีเอกลักษณ์ ก่อนกลับแวะเดินเล่นริมคลองมหานาคค่ะ วิวสองข้างทางค่อนข้างสวยเลย เดินมาเรื่อยๆ ก็จะเจอกับสตรีทอาร์ตที่ซ่อนตัวอยู่ริมกำแพง มีทั้งลายไทยแบบดิจิทัล และภาพสะท้อนชีวิตชุมชนที่บอกเล่าเรื่องราวของคนในย่านนี้ เห็นไหมคะ เที่ยวเพียงหนึ่งวันคุณก็ได้สัมผัสได้ทั้งวิถีชุมชน เสื้อผ้าราคาดี วัดเก่าและศิลปะร่วมสมัย นี่แหละกรุงเทพมุมที่หลายคนยังไม่เคยเห็น ถ้าใครอยากมาเที่ยวย่านโบ๊เบ๊มหานาคสามารถเดินทางได้ตามนี้เลยค่ะ